เด็กชายคนนี้พยายามคลานลงบันไดอย่างสุดชีวิต เพราะแม่ที่ตั้งท้องล้มลงอยู่ชั้นล่าง โดยมีเพียงเท้าซ้ายข้างเดียวที่ขยับได้ เขาฝืนตัวเองลงบันไดทีละขั้น และพยายามใช้เท้าซ้ายถีบประตูซ้ำๆ หวังว่าจะมีใครได้ยินและมาช่วยแม่ของเขา โชคดีที่เพื่อนบ้านได้ยินเสียงและเรียกรถพยาบาลได้ทัน แม้ว่าเด็กชายจะช่วยชีวิตแม่ไว้ได้ แต่ก็ยังถูกมองว่าเป็นภาระของครอบครัว เพราะเขาเกิดมาพิการ และทุกคนยังคิดว่าเขาไม่เต็มบาท เขาต้องให้แม่ป้อนข้าว และยังต้องให้แม่ที่ตั้งท้องอุ้มขึ้นบันไดอย่างยากลำบาก วันหนึ่ง เด็กชายใช้เท้าซ้ายวาดอะไรบางอย่าง พี่สาวคิดว่าเขากำลังจะวาดรูปสามเหลี่ยม พ่อจึงเข้ามาเขียนให้ดู แต่เด็กชายกลับพยายามลบสิ่งที่พ่อเขียน แม่สังเกตว่าสิ่งที่เขาเขียนมันคล้ายตัวเอ เด็กชายพยายามบอกว่าแม่คิดถูก เขาพยายามเขียนคำว่าแม่ด้วยเท้าซ้าย ซึ่งต้องใช้แรงแทบทั้งหมดของเขา แม่ถึงกับน้ำตาซึม ส่วนพ่อก็แทบไม่เชื่อสายตาตัวเอง ก่อนจะยกลูกขึ้นมาด้วยความดีใจ ในที่สุด เด็กชายก็พิสูจน์ให้ครอบครัวได้รู้ ว่าเขาเองก็มีสติปัญญาเหมือนคนทั่วไป ต่อมา เขายังแสดงให้เห็นถึงพรสวรรค์อันน่าทึ่งในการวาดรูป ซึ่งกลายเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญของครอบครัวที่ยากจนนี้